สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่นัทพาตะลุย จะพาไปตะลุยการพิสูจน์ทฤษฎีบทวงกลม โดยมีทั้งหมด 11 ทฤษฎีบท ซึ่งไม่รอช้าเราไปพิสูจน์กับทฤษฎีบทแรกกันเลย ทฤษฎีบทแรกเกี่ยวกับมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลม ซึ่งทฤษฎีบทมีอยู่ว่าในวงกลมเดียวกัน มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น 2 เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน อ่ะ เราจะใช้รูปวงกลมนี้ในการพิสูจน์ ไม่รอช้าเราไปพิสูจน์กันเลยดีกว่า มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น 2 เท่า มุมที่จุดศูนย์กลางในที่นี้ก็คือมุม AOC ใช่ไหม จะมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้ง ส่วนโค้งตรงนี้ก็คือมุม ABC ซึ่งเราต้องการพิสูจน์ว่าเนี่ยมุม AOC มีขนาดเป็น 2 เท่าของมุม ABC หรือเปล่า ใช่ไหม เราต้องการพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้ โอเค ไป เริ่มพิสูจน์กันเลยดีกว่า ซึ่งพิสูจน์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะลากเส้นผ่าศูนย์กลาง BD ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะลากเส้นผ่าศูนย์กลางเนี้ย เนื่องจากในการลากเส้นผ่าศูนย์กลางเนี้ย AO ที่เกิดขึ้นจะเท่ากับ OB เพราะ AO ที่เกิดขึ้นเท่ากับ OB เพราะรัศมีของวงกลมที่เกิดขึ้น ในเมื่อมันจุดศูนย์กลาง มันมีจุดศูนย์กลาง รัศมีที่กางออกไปเนี่ย ยังไงมันจะต้องมีขนาดเท่ากัน ซึ่งมันจะทำให้ AO ที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับ OB ซึ่งให้เหตุผลเพราะรัศมีเดียวกัน อ่ะ พอเป็นรัศมีเดียวกันปุ๊บ มันลากเส้นเชื่อมกับจุดศูนย์กลาง เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม AOB ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่ะ ใช่ไหม แล้วมันจะได้ว่า สามเหลี่ยม ABO ที่เกิดขึ้น เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วปุ๊บ ดังนั้น เส้นเนี้ยมันคือเส้นใช่ไหม ถ้ารูปที่เกิดจากด้านเนี้ย ยังไงมันก็ต้องเท่ากับรูปที่เกิดจากด้านเนี้ย มันก็เลยส่งผลให้มุม OAB มีค่าเท่ากับมุม OBA เพราะว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่เกิดขึ้นเนี่ย ทฤษฎีบทนิยามมันมีอยู่ว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานจะต้องมีขนาดที่เท่ากัน แสดงว่ามุม A กับมุม B ที่เกิดขึ้นต้องมีขนาดที่เท่ากัน ส่งผลให้มุม OAB มีค่าเท่ากับมุม OBA ซึ่งเป็นมุมที่ฐานสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐาน เป็นมุมที่ฐานปุ๊บ เนื่องจากมุม DOA ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากมุม OAB บวกกับมุม OBA มันเกิดจากมุมสองมุมเนี้ยบวกกัน เพราะมันเป็นขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งมันเป็นมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับผลบวกภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมนั้น ก็คือมันจะเป็นมุมเนี้ยกับมุมเนี้ยบวกกัน แล้วมันจะมีค่าเท่ากับตรงเนี้ย เพราะมุมของรูปสามเหลี่ยมภายนอกที่เกิดขึ้นมันเกิดจากมุมภายในรูปสามเหลี่ยมที่เป็นมุมฐานเนี่ยบวกกันที่ไม่ใช่มุมประชิด มันก็เลยส่งผลให้ เอ้ยไม่ส่งผลให้ แต่เนื่องจากมันจะมีตัวค้านและเนื่องจาก DOA ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ OAB บวกกับ OBA ใช่ไหมก็อย่างที่บอกไปว่ามุมของฐานที่เกิดขึ้นเนี่ยบวกกันจะต้องมีค่าเท่ากับมุมที่เป็นด้านประชิด มุมที่ชิดกับอีกด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วโอเค ฉะนั้นจะได้ DOA ที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับ 2 เท่าของ OBA เพราะเราทราบแล้วไงว่า OBA มันมีค่าเท่ากับ OAB ซึ่งทั้งสองบวกกันมันก็เลยเป็น2เท่าของมุมนั้นแหละก็เสร็จแล้วนี่นะการพิสูจน์ใช่เสร็จแล้วทฤษฎีบทเนี้ยก็พิสูจน์ได้ว่าใช่มุมที่จุดศูนย์กลางที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีขนาดเป็น2เท่าของมุมส่วนโค้งก็คือ DOA ที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเป็น2เท่าของมุม OAB เรียบร้อยในการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่1